Cry or even better if you beg. Episode 10. Do you think I'm begging you?
มิสเตอร์เรมเมอร์อยู่ที่ไหน
ดยุกถามเลล่า
ลุงเข้าไปในเมืองค่ะ มีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
เลล่าตอบอย่างรวดเร็ว หลังจากทำความสะอาดเศษขนมปังกรอบ ออกจากริมฝีปากของเธอ ด้วยการพยักหน้าเล็กน้อยดยุคเฮอร์ฮาร์ดหันมองไปทางคลาย ขณะที่สายตาของเขามองคลาย ริมฝีปากของเขาก็โค้งเป็นรอยยิ้มที่สุภาพ ในไม่ช้าคลายก็ผ่อนคลายลง โดยคลายความตึงเครียดที่ไหล่ของเขา หลังจากแสดงความขอบคุณ และแสดงความเคารพต่อพ่อของคลาย ที่ดูแลสุขภาพย่าของเขาเป็นอย่างดีดยุกก็มองย้อนกลับไปที่เลล่าอีกครั้ง
มิสเลเวลิน เธอสามารถนำดอกกุหลาบมาแทนมิสเตอร์บินได้ใช่ไหม
เขาพูดเบาๆ รอยยิ้มบนริมฝีปากของเขาหายไป
ดอกกุหลาบ คุณหมายถึงดอกกุหลาบในสวนเหรอคะ
แค่ตัดดอกกุหลาบสัก2-3 ดอกพอประมาณ แล้วนำไปไว้ที่อาคารเสริมของฉัน
ดยุกหันหลังกลับด้วยการพยักหน้าเล็กน้อยโดยไม่ให้โอกาสเลล่าตอบ เลล่าขมวดคิ้วอย่างทำอะไรไม่ถูก ขณะที่เธอตรวจดูเสื้อและกระโปรงของเธอ ซึ่งทั้งหมดนั้นมีเศษขนมปังกรอบเกลื่อนกลาดอยู่ แม้ว่าเธอจะสามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่บนนั้นได้ แต่เลล่าก็ไม่สามารถกำจัดความอับอายออกไปจากใจของเธอได้ มีเพียงคลายเท่านั้นที่หัวเราะคิกคัก มองดูเลล่าถูริมฝีปากของเธอซ้ำไปซ้ำมา
หยุดเถอะไม่มีเศษเหลือบนเสื้อผ้าของเธออีกแล้ว
ทำไมจู่ๆเขาถึงปรากฏตัวแบบนั้นล่ะ
ทำไมเธอถึงเขินอายขนาดนี้ เธอคิดว่าดยุกไม่เคยกินขนมเลยในชีวิตเหรอ
แต่
เลล่าลูบปากของเธออีกครั้งโดยไม่รู้ตัว
ทำไมเธอถึงสนใจมาก ในเมื่อเธอมักจะกินเลอะเทอะต่อหน้าฉันเสมอ
เธอคือเพื่อนของฉัน
แล้วดยุกเฮอร์ฮาสก็เป็นคนแปลกหน้า ดังนั้นเธอไม่จำเป็นต้องดูแลเขามากกว่าเพื่อนของเธอ
นั่นก็จริง แต่ฉันไม่รู้ ฉันแค่รู้สึกไม่สบายใจ
เลล่าย่นคิ้วของเธอ
ทำไมหรือ เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ทุกครั้งที่ฉันเข้าใกล้เขา มันจะรู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ออกมาก ฉันไม่ชอบมันเลยจริงๆ
แล้วเธอรู้สึกยังไงกับฉันล่ะ กับฉันสบายและดีใช่ไหม
เสียงของเขาแต่งแต้มด้วยความคาดหวัง เลล่ายิ้มและสวมหมวกของเธอไว้บนหัว
แน่นอนเซอร์เอ็ดมัน
ใบหน้าของคลายสดใสขึ้น หลังจากที่เขาได้รับคำตอบที่น่าพอใจ
ตามที่คาดไว้ ฉันรู้แล้ว ฉันควรช่วยเธอทำธุระไหม
ไม่หรอกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เธอควรกลับบ้านตอนนี้
งั้นฉันจะรออยู่ที่นี่
ฉันไม่เป็นไร พ่อของเธอคงจะเสียใจมากถ้าเขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่อีกครั้ง ฉันไม่อยากถูกดุเคียงข้างเธอ เธอควรให้ความสำคัญกับการเรียนของเธอ
คลายสะดุ้งเมื่อได้ยินเหตุผลของเลลา เขาอยากจะปฏิเสธแต่เขาทำไม่ได้ จากนั้นเขาก็มองอย่างระมัดระวังไปในทิศทางที่ดยุคหายไป
ช่วงนี้ฉันอาจจะอ่อนไหวเกินไป
ดยุคเฮอร์ฮาสเป็นคนเดียวที่นั่น ขุนนางไร้ที่ติที่จะประกาศมั่นของเขาต่อสาธารณชน
เลล่า แต่
คลายเรียกพยายามหยุดเธอ อย่างไรก็ตาม เขากังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับดยุคเฮอร์ฮาสและเลลา ที่อยู่ด้วยกันตามลำพัง เลล่ากำลังจะก้าวออกจากระเบียง โดยถือกรรไกรและตะกร้าไว้ในมือ ก่อนที่เธอจะกล่าวคำอำลา
เจอกันพรุ่งนี้นะคลาย
ได้โปรดอย่าไป
คลายกลืนคำพูดที่เขาต้องการจะสื่อไป เขาทำได้เพียงแค่โบกมือ
นั่นคือดายุคเฮอร์ฮาส ไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น
คลายพูดซ้ำคำเหล่านั้นราวกับไร่มนต์ จ้องมองไปที่เลล่าซึ่งข้ามเส้นทางไปอีกด้านหนึ่ง
ทำมันอีกครั้ง
ทันใดนั้นแมทเทียสก็ทำลายความเงียบ หลังจากกระพริบตาสักครู่ เลล่าก็ตระหนักว่าคำพูดของเขามุ่งเป้ามาที่เธอ เลล่าหันร่างของเธอ เพื่อเผชิญหน้ากับเขาด้วยลมหายใจราวกับว่ามันติดขัดอยู่ในปอดของเธอ แมทเทียสนั่งอยู่บนโซฟาใกล้หน้าต่างตรงข้ามกับพ่อบ้าน เขายุ่งอยู่กับการตรวจสอบเอกสารที่วางซ้อนกันอยู่บนโต๊ะ
ด้วยสีสันที่ไม่ฉูดฉาด
แมทเทียสพูดช้าๆ โดยสายตาจับจ้องไปที่กระดาษที่เขาถืออยู่ในมือ
อีกครั้ง
ริมฝีปากของเขาเผยอเป็นรอยยิ้มอันอ่อนโยน เมื่อเขาจ้องมองที่เลล่า เลล่ากำมือแน่น เพื่อรับมือกับความคับข้องใจที่สะสมไว้ของเธอ ดอกกุหลาบที่เขาสั่งให้เธอตัดพอประมาณ กลายเป็นจุดสำคัญของปัญหา ดวงตาของแมทเทียสเริ่มไร้อารมณ์ เมื่อเลล่าจัดดอกไม้กลับคืน พ่อบ้านเฮสเซินรายงานต่อ และแมทเทียสซึ่งกำลังฟังอยู่ก็ตอบพร้อมคำแนะนำสั้นๆ การปรากฏตัวของหญิงสาว ที่ทำธุระที่น่ารำคาญอยู่ในห้องก็หายไปโดยสิ้นเชิง
เพื่อลุงบิน
ในขณะที่ร่ายมนต์คำวิเศษ เลล่าก็ออกจากอาคารเสริมใกล้แม่น้ำอย่างเงียบๆและมุ่งหน้าไปที่สวน
ผู้ชายคนนั้นที่ทรมานคนเวลาบ่าย 2 โมงกลางฤดูร้อน เป็นที่รู้จักในนามสุภาพบุรุษ
เธอบ่นมากมาย แสดงความไม่พอใจกับชื่อเสียงที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งของเขา แม้ว่าเธอจะไม่สนใจกิจการของคฤหาสน์แต่เลล่าก็ตระหนักดีว่าอาคารเสริมที่แยกออกไปและแม่น้ำเป็นของดยุคเฮอร์ฮาร์ตเขาไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมในอาคารเสริมส่วนตัวของเขาจำนวนคนรับใช้ที่เข้าและออก ก็จำกัดอยู่เพียงไม่กี่คนเช่นกัน ในตอนแรก เลล่าสันนิษฐานว่าเป็นเพราะคลอดีน ที่เขาต้องการจัดแสดงดอกไม้ในอาคารเสริมของเขา คลอดีนกำลังจะแต่งงานกับเขา ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ ที่เธออาจจะเริ่มใช้อาคารเสริมด้วยเช่นกัน เมื่อรู้ว่าคลอดีนรักดอกไม้หลากสีสัน เลล่าจึงตัดดอกกุหลาบสีฉูดฉาดและนำไปที่อาคารเสริม แต่กลับถูกเขาปฏิเสธ สวนไร้เงาปรากฏขึ้นเมื่อเลล่าออกมาจากป่า เธอก้าวย่างอย่างกล้าหาญและตัดดอกกุหลาบอย่างระมัดระวังอีกครั้ง เพื่อตอบสนองความต้องการอันเข้มงวดของดยุค ครั้งนี้เธอจึงตัดสินใจเลือกดอกกุหลาบสีอ่อน ซึ่งเป็นสีของดอกกุหลาบที่เธอชอบ เธอกลับมาที่อาคารเสริมภายใต้ความร้อนระอุยามบ่ายของฤดูร้อน โดยถือตะกร้าที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ
ให้ตายเถอะ ทำไมเขาไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่าเขาต้องการสีอะไร
แทนที่จะพ่นคำพูดที่เธอมีอยู่ในใจออกมา เลล่ากลับระบายความโกรธต่อยุคด้วยการเตะก้อนหินลงบนพื้น
ฉันเกลียดเขา
คำสาปแช่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เลล่าไม่สามารถพูดกับเขาได้อย่างชัดเจน ถูกทิ้งไว้ข้างหลังพร้อมกับก้อนหินที่เธอจงใจเตะ เลล่ามาถึงหน้าอาคารหลังเดียว เมื่อเธอเริ่มเวียนหัวเนื่องจากแสงแดดที่แผดเผา อาคารเสริมอันงดงามที่อยู่ติดกับท่าเรือ ได้รับการออกแบบให้ดูเหมือนกำลังลอยอยู่บนแม่น้ำ ที่ชั้นหนึ่งมีห้องโดยสารเรือ และห้องครัวพร้อมของว่างและเครื่องดื่มง่ายๆ ในขณะที่พื้นที่นั่งเล่นห้องนอนและห้องรับประทานอาหาร ที่เขาสามารถพักผ่อนและรับประทานอาหาร ทั้งหมดตั้งอยู่บนชั้นสอง เลล่าขึ้นบันไดด้านนอกที่ทอดตรงไปยังชั้นสอง โดยมีตะกร้าดอกกุหลาบอยู่ในมือ เธอวิ่งเข้าไปหาพ่อบ้านและคนทำความสะอาดวัยกลางคน ที่กำลังเดินออกจากอาคารเสริม หลังจากกล่าวคำอำลาพวกเขาแล้ว เลล่าก็มุ่งหน้าไปที่ห้องรับแขก แมทเทียสยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ โดยหลับตาและเงยหน้าไปทางด้านหลัง
ฉันควรรอให้เขาตื่นก่อนไหม
ท่ามกลางความเพ้อฝันของเธอ แมทเทียสก็ลืมตาขึ้นมา ผมที่พันเป็นก้อนพันหน้าผากของเขา และปกปิดอย่างอ่อนโยน
ท่านคะ ฉันได้นำดอกกุหลาบใหม่มาให้คุณค่ะ
เลล่ายกตะกร้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้ของเธอขึ้นเล็กน้อย แมทเทียสไม่อ้าปาก และจ้องมองไปที่ถ้วยวิสกี้ที่วางอยู่ตรงหน้าเขา เขาถอดเสื้อแจ็คเก็ตขี่ม้าและปลดกระดุมเสื้อออก2-3 เม็ด การลุกขึ้นในขณะนั้นของเขาทำให้เขาดูไม่มีการป้องกันและอิดโรยมากกว่าปกติ
ฉันควรกลับไปอีกครั้งไหมคะ
เลล่าถามอย่างระมัดระวังด้วยเสียงสั่นเครือของเธอ เธออยากจะฟาดดยุกด้วยดอกกุหลาบจริงๆ ถ้าเขาสั่งให้เธอกลับไปที่สวนอีกครั้ง
เธอจะไปไหม ถ้าฉันบอกเธอเช่นนั้น
แมทเทียสถามเธอกลับ เสียงของเขามีอาการง่วงนอนเล็กน้อย
ถ้าฉันทำผิดอีก ฉันจะไปค่ะ แต่ช่วยบอกฉันหน่อยว่าคราวนี้ท่านต้องการกุหลาบสีอะไรคะ ค่ะ ท่าน
นั่นคือคำตอบที่เธอตั้งใจจะพูด แต่ปากของเธอกลับพูดอย่างอื่น แมทเทียสซึ่งเอนตัวลึกลงไปกับหลังเก้าอี้ ได้ยืดตัวและนั่งตัวตรง
นั่งลง
แมทเทียสมองไปที่เก้าอี้ ที่วางอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะด้วยสายตาของเขา
ไม่ค่ะ ถ้าเจ้านายพอใจตอนนี้ฉันจะ
ไม่ใช่หน้าที่ของเธอ ที่จะจัดดอกไม้ในแจกันถ้าเธอนำมันมาเหรอ มิสเลเวลิน
แต่ท่านคะ ฉันจัดดอกไม้ไม่เก่งนักค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเธอคาดหวังให้ฉันทำมันไหม
แมทเทียสมองไปรอบๆห้องครู่หนึ่ง ก่อนที่จะหันกลับมามองเธอ เลล่าไม่มีปัญหา ในการรู้ว่าท่าทางเล็กน้อยของเขาหมายถึงอะไร พวกเขาเป็นเพียงคนที่เหลืออยู่ในอาคารตอนนี้ นั่นเป็นสาเหตุที่เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำอะไรบางอย่างที่เธอขาดความมั่นใจ เลล่าก้าวไปข้างหน้าอย่างลังเลเล็กน้อย เธอนั่งอย่างระมัดระวังบนเก้าอี้ไม้ตรงหน้าต่างที่หันหน้าไปทางแม่น้ำ เพราะที่นั่งตรงข้ามดายุกนั้นลำบากเกินไปสำหรับเธอ แมทเทียสย้ายไปที่กองเอกสารของเขาที่วางเกลื่อนโต๊ะ เมื่อเธอเริ่มตัดแต่งดอกกุหลาบ เสียงของใบมีดกรรไกรที่เฉือนผ่านก้านดอกไม้สด และการกระพือกระดาษเอกสาร ถูกสภาพแวดล้อมของห้องอันเงียบงันกลบหายไป หลังจากที่เขาลงนามในเอกสารล่าสุดที่เขาตรวจสอบเสร็จแล้ว ทันใดนั้นแมทเทียสก็นึกถึงนกที่อาศัยอยู่ในห้องนอนในคฤหาสน์ของเขา คำพูดของผู้ดูแลสวนสัตว์ที่ว่านกคีรีบูนเลี้ยงยากนั้น ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเท็จ นกคีรีบูนในห้องนอนของเขาเชื่องต่อเขา และร้องเพลงอย่างไพเราะขณะที่เกาะนิ้วของเขา นกที่กระพือปีกส่งเสียงร้องเล็กน้อย ราวกับกำลังบอกเล่าถึงวันเวลาของมัน เขามองดูมันอยู่นาน และตกตะลึงกับความจริงที่ว่า นกตัวน้อยสามารถร้องเพลงได้ไพเราะมาก เมื่อแมทเทียสกำลังยุ่งอยู่กับการจัดเอกสาร เลล่าก็เดินไปห้องน้ำอย่างเงียบๆและเติมน้ำลงในแจกัน
คุณชอบมันไหมคะ
เลล่าถามอย่างลังเล ขณะที่เธอยกแจกันที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบมาให้เขา คำพูดของเธอก่อนหน้านี้ ได้รับการพิสูจน์อย่างรวดเร็วว่าเป็นความจริง หลังจากที่เธอมองดูการจัดดอกไม้เพียงครั้งเดียว ซึ่งดูเหมือนจะเป็นความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
มันแย่มาก
น้ำเสียงของแมทเทียสไม่ได้ดูถูก แต่มันก็ราบเรียบเล็กน้อย เลล่ากระพริบตาของเธอด้วยความตกใจ และใบหน้าของเธอก็แดงระเรื่อด้วยความเขินอาย
ฉันขอโทษ ฉันจะนำสาวใช้ที่มีทักษะเข้ามาแทนค่ะ
นั่งลง
ขอโทษค่ะ
นั่งลงเลล่า
ขณะที่แมทเทียสลดเสียง บรรยากาศในห้องก็เริ่มอึดอัดมากขึ้น นิ้วของเขาเล็งไปในทิศทางที่แม่นยำของโซฟาที่อยู่ตรงข้ามเขา เลล่านั่งแข็งทื่อในตำแหน่งที่เขาแนะนำ หลังจากวางแจกันกุหลาบมหาภัยลงบนโต๊ะคอนโซลใกล้เธอ จากนั้น แมทเทียสก็มุ่งความสนใจไปที่จานที่มีโดมสีเงิน วางอยู่บนโต๊ะกาแฟข้างโซฟา
กินซะ
เลล่าเปิดฝาโดมอย่างเชื่องช้า และเธอก็พบแซนด์วิชและน้ำมะนาวหนึ่งแก้วที่เตรียมไว้สำหรับหนึ่งคน แมทเทียสจับตามองเลล่าที่งุนงง เขาวางแผนที่จะให้เงินเธอมากพอที่จะจ่ายค่าทำงาน หลังจากที่เธอเติมเครื่องดื่มเหล่านั้นลงในท้องของเธอ ผลงานของเธอไม่ดีเท่าที่ควร แต่เธอได้ทุ่มเทเวลาและความพยายามอย่างมากในการสร้างมันขึ้นมา
ขอบคุณค่ะท่าน แต่ฉันไม่เป็นไร
เลล่าปิดจานโดมด้วยมือที่สั่นเทา สีหน้าของเธอซึ่งก่อนหน้านี้ เคยจุดประกายรอยยิ้มอันสดใสต่อหน้าคลาย ตอนนี้ดูกังวลใจ
ถ้าไม่ต้องการให้ฉันทำอะไรอีก ฉันก็จะขอตัว
เลล่า
เลล่าสะดุ้ง ดวงตาของเธอกระพริบช้าๆ เสียงของแมทเทียสลดลงจนแทบจะเป็นเสียงกระซิบ เขาจิบวิสกี้เย็นฉ่ำที่อยู่ตรงหน้าเขา หยดน้ำบนผิวแก้วคริสตัลค่อยๆหยดลงมาตามนิ้วมือยาวของเขา
คำพูดของฉัน ดูเหมือนฉันกำลังขอร้องเธอเหรอ
แมทเทียสเย้ยหยัน ริมฝีปากแดงของเขาเปียกวิสกี้เย็นๆ